สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมา เลาะเซาะแซบหาแนวแซบแนวแซบแนวกินที่ตลาดนัดอำเภอนาหว้าทุกวันอังคารนะครับ ไปไปเบิ่งกันเลย ว่ามีหยังกินแน่ครับ
แม่เป้านะครับแกงจืดสิบบาทวันนี้กับเมนูหลากหลายที่ตลาดวันอังคารบ้านนาหว้านะครับวันนี้มีซัวไก่บ้านนะครับซุปหน่อไม้ ก้อยหอยลาบไก่บ่
ลาบหมูครับ
ลาบหมูแกงหน่อไม้นะครับ อ่ามกยังอ่ะนี่
เครื่องในไก่กับหนอ
มกเครื่องในมกหน่อไม้หนึ่งปลาทอดปลาแดก
ขายของ
อ่าแกงขี้เล็กนะครับเด็ดสุดนี่ก็แกงจืดสิบบาทนี่แหละครับของแม่เป้านะครับของแซ่บนะครับขายดิบขายดีขาดไม่ได้ทุกวันก็ต้องเป็นนะครับนี่ อันนี้คือลาบเตี้ยปลาตองนะครับ เฮ็ดซุมือนะครับที่ ตลาดนาว่าทุกวันอังคารนะครับวันธรรมดานี้ไปเจอกันที่ไหน
ตลาดสดครับ
สามถุงห้าสิบ
ตลาดสดช่วงกี่โมงแม่
สามถุงห้าสิบ
สองโมงถึงสี่โมง สองสามโมงก็หมดแล้วนะครับเอามาด้วยกันนะครับ ของกินลายที่แม่เป้าบ้านนาว่าแกงจืดสิบบาทคือปลาเอือบนะครับที่ตลาดนาว่านะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทครับยังมีอะไรอีกนี่
ค่ะ
มีปลาสดๆนะครับปลาเอือบเท่าไหร่ปลาเอือบ
โลละร้อยจ้า
โลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
จีน
ขายเป็นชุดนะครับนะครับยังมีปลายอนปลายอนเท่าไหร่ปลายอน
ปลายอนร้อยแปดสิบ
ปลายอนกิโลละร้อยแปดสิบขายพวงละ
ร้อยค่ะ
อ่าสนใจส่งเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกสองห้าห้าเจ็ดหก
ศูนย์หกสอง ห้าเจ็ดหก
ศูนย์หกแปดหกค่ะ
ศูนย์หกแปดหกนะครับศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหก
ศูนย์หกแปดหกค่ะ
ศูนย์หกแปดหกนะครับแม่ค้าก็หน้าตาดีประมาณนี้นะครับวันนี้ ขายดิบขายดีนะครับพื้นท้องนะครับ หุ่นดีหลายพื้นท้องปลาตองนะครับ
มันอย่างหน่อยไหม
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาทอร่อยแน่นอนใส่ตักบึงโดตักบึงโดเนื้อนุ่มขนาดหมูนุ่มจริงๆใช่ไหมนี่
จ้า
ราดหน้าหมูนุ่มมีเส้นอะไรบ้างครับ
เส้นใหญ่มีกรอบมีขาวค่ะ
เส้นใหญ่มีกรอบมีขาวที่ตลาดนาว่านะครับร้านคุณแม่อะไรครับ
คุณแม่ตาจ้า
ร้าน คุณแม่ปลานะครับถุงละสามสิบบาทนะครับปาดเอาเลยครับปาด อ่ามาแล้วครับ สามสิบบาทโอ้กระเพาะปลาสามสิบบาท ราคานี้หากินไม่ได้อีกแล้ว อร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนพากันเฮ็ดอย่างนี้เพื่อนพากันเฮ็ดอย่างนี้ปาดขึ้นมาหลายกระดอกกระเดี่ยแท้นี่โอ้ย ปาด YouTube มามาหุ่มยังไงเลยนะครับ
มาหุ่มหยังปอ
พูดอ่ะโอ้พูดอ่ะขายดิบขายดี อ่าแม่เปาสิบบาทนะครับปาดเถอะมือนี่มาบ่ทันหมดแท้ๆแม่ค้านะครับต้มหมู หัวหมูหน้ากากหมูไส้ตันนะครับ ลิ้นหมู อ่าขายจากไหนครับแม่ค้า
ขีดละสามห้าสามขีดร้อยค่ะ
ขีดละสามห้าสามขีดร้อยจับชั่งได้เลยใช่ไหม โอ้ใหม่ๆนะครับ มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะครับนี่ อ่าต้มหมูเงินล้านนะครับ ต้มมาใหม่ๆสดๆนะครับ ที่ตลาดนาว่าไปขายที่อื่นไหมครับ
ขายค่ะ
ขายอยู่ไสแน่
ขายหน้าค่ายน้ำจ้ะ
หน้าค่ายน้ำบ่โอ้ อ่าอันนี้มีหัวหมูลิ้นหมูเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ มีหูนะแม่นบ่ มีหูพร้อม ลาบเป็ด น้ำตกหมูนะครับสามสิบห้าสิบนะครับ ที่ตลาดนาว่านะครับ มีก้อยขมต้มแซ่บตับหวานนะครับ ต้มน้ำวัวสามสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นหยังอันนี้ฮัน
ตัวนี้เป็นลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ด อันนี้ก้อยจะหมดแล้วอ๋อเขาเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ สาม
แถม
เว้าหรือหัวแม่ค้า โหดแล้วเออทั้งแจกทั้งแถมนะครับ ร้านนี้ขายราคามาตรฐาน เพราะว่าตอนนี้ อ่ารถไถกำลังเรียนอยู่นะครับ เพราะว่าต้องออกทุกวันเลย <laughs> คันใหญ่ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นเท้าครับเป็นตีนครับ
โอ้นะครับ ส้มหนังส้มตีนหนังวัวต้มชชิมฟรีมักมองซิมฟรีนี่หลับถุงเท่าไหร่ลูกพี่
ถ้าส้มหนังถุงละสามสิบสองถุงห้าสิบครับส้มตีนถุงละห้าสิบครับ
อ่า อ่าส้มหนังถุงละสามสิบสองถุงห้าสิบนะครับ ส้มตีนก็ถุงละห้าสิบนะครับ อันนี้ก็คือ
หนังวัวต้มครับ
หนังวัวต้มคือมีกระดูกอ่อนแม่นบอกเหรอ
มันจะเป็นหูอะไรปนหมดเลยครับ
เป็นหูเป็นอะไรปนหมดนะครับ
ครับเป็นหน้ากากเป็นอะไรรวมหมดเลย
เป็นหน้ากากเป็นอะไรต้มมาให้ชิมด้วยนะครับ ราคาก็ถูกมากนะครับ
อันนี้เป็น หูดังเวอร์มันครับ
โอ้เป็นฮูดังเวอร์นะครับ ร้านนี้นะครับ ก็อยู่ที่ตลาดนาว่านะครับ ขายกันแบบ
โลละแปดสิบนะครับ
อ่าขายไปโลบ่
ตัวนี้โลเป็นโลครับ
ขายไปโลโลละแปดสิบบ่ ผมจะซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิแซ่บส่ำใดเด้อ อันนี้น่าจะเป็นหูมันเนาะ
หูครับตัวนี้หู
เครื่องในงัวนะครับ ต้มแซ่บมื้อนี้นะครับ โปรโมชั่นหยิบฟรีนะครับ อ่าขีดละ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับป๊าดใหม่ๆสดๆนะครับ เนี่ยมีอยากได้ชิ้นไหนนะครับ จับชั่งได้เลยนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ พิเศษนะครับ แป้นพิจิตรถุงละสิบบาท ถุงใหญ่ๆไปเลยนะครับ ป๊าดสิบบาท ยามมันแพงอะนะเนาะ <laughs> สะอ่อนเนาะ
ยามแพงกับ
เออยามแพงก็แพงนะครับ อ่ามีโปรโมชั่นนะครับ อ่าแถมบักนาวไปด้วยนะครับ อยากได้แจ่วส้มแจ่วขมสั่งได้นะครับนี่ โอ้ขายดิบขายดีนะ นี่คืออาหารคลีนนะครับของพี่น้องผู้หุ่นดีทั้งหลาย นะครับ ราคาสลัดผักไม่ต้องไปทำเองนะครับ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกนะครับ สลัดผักสลัดโลนะครับ เบนโตะนะครับก็มีนะครับ จัดรวมให้นะครับ พร้อมน้ำสูตรเด็ดเลย เพียงกล่องละ สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ กล่องเล็กกล่องใหญ่สามารถโอนได้
เอา อันไปเที่ยวไปน้ำเขาอยู่บ่ เพื่อสลาบตายมัน
โอ
มันบ่กล้าล้งความจริงไทยส่งหนูไม้ด้วยเมืองอะไร
โอ้โหท่านผู้ชมครับ หม้อนี้
ยังขึ้นหอดข้อหมูย่าง
เออไปไกลปานใดก็ขึ้นหอดข้อหมูย่างบ้านนาหวาคือเก่านะครับหม้อนี้ยังย่างได้นะครับ ทีละกี่กิโลนะตอนนี้
สิบโลครับ
นะสิบกิโลยี่สิบโลสบายเลยนะครับป้าไร้ควันครับไร้ควันนะครับรุ่นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยให้ได้น้ำแน่เห็น โอ้ยพ่อ พ่อหมูย่างไล่ควันบาดานี่
อ่าโอ้
พลิกไปโอ้ย
ครับนี่นี่นี่
ย่างได้หมดครับย่างได้หมดครับ
ไม่
เมฆคอหมูย่างนะครับ
พ่อหมูย่าง
แม่ค้าสับใหม่ๆเลยนะครับ
บ่แซ่บ
โอ้เป็นตะแซ่บขนาดเลยหมดอ่ะป้าด
อ๋อย่างได้เท่าเลยจักกิโลนี่
โอ้ใส่ย่างนะครับ
เมื่อคนคนสั่งอยู่ตั้งบนนะครับบนปับปับปับอยู่นี่นี่เราเห็น
เออเมฆคอหมูย่างนะครับ ตลาดคลองถมบ้านนาหว้า สุดยอดเลยนะครับร้านนี้
นะครับ
การันตีจากลูกค้าหลายๆคนนะครับ มาชิมแล้วประทับใจต้องซื้อกลับบ้านไปเป็นกับข้าวกับแก้มตอนแรงแรงแซ่บ